สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะบิงโกจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงนะคะ ต้นอ่อนต้นกล้าผักสลัดอายุ 1-15 วันแรกว่าเราควรจะต้องเลี้ยงน้ำเปล่ายังไงเลี้ยงน้ำปุ๋ยยังไงคะเริ่มแรกจากผักอายุ 1 วันนะคะ เมื่อเราเสียบลงฟองน้ำนะคะ จากหลังจากที่เราเพาะงอกนะคะ ใน step แล้วนะคะ เราจะเลี้ยงน้ำเปล่าอย่างนี้นะจ๊ะในถาดนะคะ เมื่อเสียบลงแล้วรับแสงทันทีนะจ๊ะ 3-5 ชั่วโมง ลงในถาดเราจะเลี้ยงน้ำเปล่าอย่างนี้ จนเขาเริ่มมีใบเลี้ยงคู่นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 1-5 วันแรกนะคะ ผักก็จะมีใบเลี้ยงคู่อย่างนี้ เราจะ ทำการเติมน้ำเปล่ารักษาระดับน้ำให้อยู่ครึ่งหนึ่งของฟองน้ำตลอดอย่างนี้นะคะ รักษาระดับไว้ตลอดนะ ให้มันมีน้ำอยู่ครึ่งถาดหรือครึ่งฟองน้ำตลอดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อผักอายุ 5-7 วันขึ้นไปนะคะ ลักษณะใบผักก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน จะเริ่มมีใบที่3แตกออกมาจากตรงกลางเป็นเล็กๆนะคะ อันนี้คืออายุประมาณ 7 วันแล้วนะคะ แต่ประมาณ 5 วันแรกนะคะ เขาจะมีใบที่3ตรงกลางแบบนี้เริ่มแตกออกมาเป็นเล็กๆนะคะ เราก็จะทำการค่ะ เทน้ำเปล่าในถาดเพาะนะคะ ทิ้งไปให้หมดเลย หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำการผสมปุ๋ย AB นะคะ หลังจากนั้นเราทำการผสมปุ๋ย AB นะคะ ด้วยปริมาตรนะคะ น้ำ1ลิตรนะคะ ต่อปุ๋ย AB นะคะ A 2 cc B 2 cc นะคะ ในการผสมแล้วเติมลงไปแทนที่น้ำเปล่าในนี้นะคะ เป็นระยะเวลาต่อเนื่องไปอีก 5-7 วันนะคะ โดยที่ทั้งนี้เราจะไม่ทำการนะคะ เทน้ำเก่าออกแล้วนะคะ เราก็จะผสมปุ๋ยเติมเข้าไปเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นผักสลัดนะคะ เราก็จะทำการนะคะ ผสมปุ๋ย AB นะ อย่างละ2 cc ต่อน้ำ1ลิตร ผสมเลี้ยงเข้าไปทุกๆวันเลยนะคะ เราก็จะมีเหยือกน้ำตัวนี้ค่ะ บรรจุน้ำ1ลิตรนะคะ มีปุ๋ย A สีแดงค่ะ ปุ๋ย B นะคะ สีเขียว ทุกอย่างต้องอัตราส่วนต้องใส่เท่ากันเสมอทุกสูตรนะคะ เราจะเติมปุ๋ย A ลงไปก่อนนะคะทุกคน เราก็จะมีอุปกรณ์เป็นสลิงค่ะ ของบิงโกจะเป็นสลิงขนาด3 cc นะคะ บิงโกจะดูดขึ้นมา2 cc นะคะ เติมลงไปในน้ำเปล่า1ลิตรค่ะ ใช้ภาชนะหรือว่าทัพพีด้านหนึ่งด้านใดคนนะคะ ให้ละลายกันให้ดีก่อนนะคะ ควรจะแยกสลิงด้วยนะคะสำหรับ AB นะคะ เสร็จแล้วก็จะเติม B ค่ะทุกคน เติม B อีก2 cc ค่ะ ลงไปใน เหยือกตวงน้ำนะคะ ที่บรรจุน้ำ1ลิตรนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำปุ๋ยในการเลี้ยงต้นกล้าแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำปุ๋ยไปตลอดเลยนะคะ ทำการเติมด้านข้างของฟองน้ำแบบนี้ทุกวันค่ะ รักษาระดับให้มันมีครึ่งหนึ่งทุกวันนะคะ เช็คดูระดับน้ำอย่าให้ขาดนะคะ ทำการเติมอย่างนี้ทุกวันเลยนะจ๊ะ แล้วก็ ให้เขาได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ โดยประมาณนะ 5-6 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่ไม่มีโรงเรือน แต่สำหรับท่านที่มีโรงเรือนแล้วพรางด้วยสแลนแล้วนะคะ บิงโกแนะนำว่าให้วางไว้ในโรงเรือนได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีก็หาพิกัดที่ได้รับแสงสว่างช่วงเช้าๆถึงก่อนบ่ายโมงก็จะดีนะคะ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงขึ้นไปที่เหลือก็หาเป็นพิกัดแสงลำไรนะคะ แสงแดดลำไรไว้นะคะ ก็เป็นวิธีการเลี้ยงต้นกล้า 1-15 วันแรกก่อนลงปลูกนะคะคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ